สวัสดีครับ ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องพระติดเหมามานะครับ EP นี้เป็น EP ที่225นะครับ ขออภัยนะครับ255นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับหรือสแกน QR Code ตรงนี้นะครับ เปิดไลน์มาก็ กดไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็สแกน QR Code ได้เลยนะครับ ก็เป็นพระที่ได้ แบ่งเขามานะครับเมื่อวานนี้นะครับ ก็ ไป หาแม่นะครับ พาแม่ไปหาหมอนะครับก็เลยไปแบ่ง เขามานะครับเอามา รวมกับของเก่าที่เรามีนะครับ ก็แบ่งคนข้างบ้านนะครับ คนข้างบ้านก็กว่าจะให้มานะครับโอ้ นั่งสมืดเลยครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับก็มีพระมาแบ่งปันหลายองค์อยู่นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดเกศชโยนะครับเป็นพิมพ์3ชั้นนะครับ พิมพ์3ชั้นนะครับ สภาพก็ ใช้มาเหมือนกันนะครับ มีรอยสึกก่อนหลุดไปบ้างนะครับเนี่ย รอยสึก เห็นก้อนมวลสารตรงนี้ครับใกล้จะหลุดออกมาแล้วนะครับ พระไม่ได้หักนะดูนะ แค่มีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับ รอยปริ แต่ไม่ได้หักไม่ได้ร้าว พิมพ์3ชั้นนะครับหูคมชัด ฐานคมชัดนะครับ คมมาก องค์นี้นะครับองค์นี้เอาแบ่งปันนะครับราคาเบาๆนะครับ ราคาเบาๆนะครับผมเอา300นะครับ300พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จ วัดบางขุนพรหมนะครับ ส่วนพิมพ์นี่เป็น ผมดูน่าจะเป็นพิมพ์ ฐานแซมนะครับ แขนเพราะว่าแขนน่ะแขนจะหักไปงี้ เรามีฐาน มีตรงนี้ด้วย มีตรงนี้กับตรงนี้มีเส้นแซมอยู่ตรงนี้นะครับ มีขอบบังคับพิมพ์ให้เห็นนะนี่ ที่จะต่ำๆแล้วก็ซุ้มจะ อยู่ด้านใน ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่กับ พิมพ์ใหญ่เนี่ยซุ้มอาจจะขึ้นมาถึงนี่เกือบถึงนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะตัดชิดไป เส้นแซมตรงนี้ก็จะไม่มีนะครับ ตรงนี้มีหูติดนิดๆนะครับเนี่ยตรงนี้ คาบกุเนี่ย ขึ้นมาบังทำให้ มองไม่ค่อยเห็นพิมพ์มากมายนะครับ คาบกุหลายชั้นมากนะครับ ซ้อนกันเป็นหลายๆชั้น ครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับผมเอา350นะครับ350พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นของวัดระฆังนะครับเป็น พิมพ์เจดีย์นะครับ ให้ดูนะครับอันนี้ นี่ก็สภาพใช้นะครับ เนื้อสวยนะครับองค์นี้เนื้อสวย เนื้อสวยเป็นวุ้นๆเลยนะครับ นี่แตกลายงานนิดๆมวลสารก็มีนะครับเม็ดขาวเม็ดดำ เม็ดออกส้มๆนะครับ อยู่ด้านหลังกันนะครับ เม็ดส้มๆด้านข้างก็มีนะครับ ด้านหลังก็จะเยอะหน่อย เพราะด้านหลังเป็นพื้นที่เรียบ เวลาถูกล้างไปได้เห็นเยอะหน่อยโอ้ตรงนี้มี เนื้อว่าน ตรงนี้มีเนื้อว่านนะครับ มีหลุม สภาพใช้ก็จะมีเนื้อ แบบ เน่าๆอยู่ในเนี้ยครับ ก็เป็นพวกประเภทเนื้อรา คราบราคราบเหงื่อคราบไคลผสมกับ น้ำ สบู่น้ำอะไรเงี้ยเวลาอาบน้ำนะครับ <coughs> เนื้อหาจัดจ้านนะครับวัดระฆังองค์นี้เนื้อหาจัดจ้านนะครับเนี่ย จัดจ้านมากเลยแขวนได้ไม่อายใครนะครับ องค์นี้ผมเอา350นะครับ350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ หลวงพ่อปานนะครับ เป็นพิมพ์ น่าจะหนุมานแบกแท่นหรือเปล่า มีแท่นจะเป็น3ชั้นนะครับ หูคมชัดตัวหนังสือคมชัดนะครับ ด้านข้างนะครับ ดูด้านบนกันนะครับด้านบนก็จะมีอุดเป็นสี เทาๆนะครับเข้มๆ ด้านล่างนะครับ ดูรอยปาดด้านหลังนะครับนี่ เวลาเสียบลงไปเนี่ยเวลาปั๊มปุ๊บ เขาก็จะปาดนะครับปาดปุ๊บก็จะเกิดรอยปาด เสร็จแล้ว เอาไม้จิ้มเข้าไปจิ้มปุ๊บเรางัดขึ้น ก็จะมีนูนขึ้นมาตรงนี้ นูนขึ้นมา เสียบเนี้ยเสียบเข้าไปเงี้ย ปุ๊บ ก็จะเวลางัดขึ้นเนี่ยตรงนี้ก็จะนูนนะเพราะว่าด้านเนี้ยจะดูดกับติดกับบล็อกแม่พิมพ์นะ นูนขึ้นมาเขาก็จะเอามือกดกดกดให้ลงมันก็จะเกิดรอยนิ้วมือนะครับเนี่ย มีรอยนิ้วมือ ติดเพื่อให้กดตรงนี้ลงเสร็จแล้วก็เอา ผงมาอุด ผงที่อุดนี่บางคนก็ว่าเป็นซีเมนต์บ้าง บางคนก็ว่าเป็นผงพุทธคุณ บางรุ่นก็มีตะกรุดอยู่ด้านในนะครับ ให้ดูยัน เนื้อละเอียดนะครับองค์นี้เนื้อละเอียด เนื้อไม่แพ้แบบ ไม่แพ้หลวงพ่อโตบางกระทิงเลยนะครับ ศึกษาหลวงพ่อปานก็ต้องซื้อหลวงพ่อโตบางกระทิงมาดูนะครับ ผมมีหลวงพ่อโตบางกระทิงนะครับ ไว้ดูอยู่แต่ว่าเอาไว้ไหนเราไม่รู้ครับอยู่ในกล่องนะครับเก็บไว้อย่างดีนะครับ นี่มีรอยผงติดนะครับ รอยผงติดตรงนี้ ผงเนี้ย พ่อปานองค์นี้นะครับพ่อปานนะครับผมเอา 1,000 นะครับ 1,000 พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับแต่ว่า จะเป็นพิมพ์กี่ชายเนี่ยผมไม่เป็นนะครับ แยกพิมพ์ไม่เป็นนะครับ นี่ รอยประกบ ตรงนี้มีเหมือนเป็นสภาพใช้นะเขาก็จะมีเนี่ยคล้ายๆแบบเนี่ย เป็นขี้เขียวๆติดนะครับ ขี้ไคลขี้ตะกันขี้ รวมกันนะครับ เนื้อนี่ขึ้นสาแดงเต็มองค์เลยนะครับเนี่ย สาแดงก็คือจากสภาพ ของสนิมนะครับที่มันมาจับตัวก่อนนะครับ นานๆเข้านะไอ้สาแดงเนี่ยก็จะรวมกันเป็นก้อนนะครับ พอรวมกันเป็นก้อนใหญ่ๆก็จะกลายเป็นแบบสนิมเป็นแผ่นเบ้อเร่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะแผ่นน้อยๆอยู่ แรกๆก็จะปัดออกนานๆก็จะปัดไม่ออกนะครับ ก้นนะครับด้านก้นนะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์ขี้ตาผมเอา900นะครับ900พิมพ์ขี้ตาผมเอา900นะครับ900พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ ปิดตานะครับเนื้อชินตะกั่ว องค์นี้เป็นของหลวงปู่ศุขนะครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับ องค์เล็ก เล็กมากนะครับเนี่ย ผมเอา350นะครับ350พร้อมส่งนะครับ ปิดตาเนื้อชินตะกั่วหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ รายการต่อไปนะครับ พระวัดพับนะครับ พิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะครับองค์นี้เป็นปี15นะครับหลวงปู่โตะปลุกเสกนะครับ พระผงวัดพับ ปี15นะครับหลวงปู่โตะปลุกเสกโอ้โหคมชัดนะครับนี่ วัดพับผมเอา250นะครับ250พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระกีบบัวนะครับ กีบบัวไม่ทราบที่นะครับ บางคนเป็นบอกว่าเป็นหลวงปู่ทองวัดราชโยธาบางคนก็ บอกเป็นหลวงพ่อกวยบางคนก็บอกไปอีกทางนึงนะครับ ผมก็เลยว่าไม่ทราบที่ดีกว่านะครับ ไม่ทราบที่นี่ผมเอา200แล้วกัน200พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เหรียญนะครับ หลวงพ่อสุมิตร วัดถลุงเหล็กน้อยนะครับ หน้าตาคมชัด คมมาก สวยมากนะครับ ขึ้นม่วงเลยนะครับถ้าปัดผิวเอา แปรงปัดฝุ่นออกเนี่ยก็จะสวยแล้วนะครับ รุ่นแรกนะครับรุ่นแรก ไม่ทราบจังหวัดนะผมไม่ทราบจังหวัดนะต้องดูกันเอาเองครับ ในงานฉลองเจ้าคณะตำบลนะครับ แท้ดูง่ายนะ หลวงพ่อสมิทนะครับสุมิตร ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับ ก็องค์นี้เอาแบ่งปันนะครับผมเอา250นะครับ250พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญพระครู กรุณ อะไรเนี่ยมองไม่เห็นเลย ด้านหลังเป็นพระพุทธนะครับ พระศกนี่คมชัดมากนะครับ ตัวหนังสือคมชัด พอดีไม่ได้ปัดคราบออก ก็เลยมองไม่เห็นครับ แต่ผมเมื่อก่อนผมเคยได้มาผม ว่าเป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับอันเนี้ย ผมเคยได้มานานแล้ว แต่อันเนี้ยเป็นชื่อเขาเรียกชื่ออะไรอันนี้เป็นห่วงเชื่อมห่วงเชื่อมมานะครับ เป็นชื่อฉายาของท่านนะครับผมก็เลย อาจจะไม่รู้ชื่อเต็มนะครับ รู้แต่ว่าเหรียญเนี่ยผมเคยได้มาแล้วผมเคยเสิร์ชหามานานแล้ว น่าจะประมาณ 2-3 ปีที่แล้วอ่ะผมดูเป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับ เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับผมเอา800นะครับ800พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ ดูห่วงเขานะครับ สภาพใช้มานะครับ เหรียญ หลวงพ่อรอดวัดคลองเขื่อน ด้านหลังก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับด้านหลังก็จะเป็น เกจิอาจารย์นะเปล่าเนี่ย ใช้มาจนสึกจนเลื่อมจนเงาเลยครับถ้าแบบนี้สึกไปนี่ ดูกันไม่ออกเลยนะครับเนี่ย ถ้าสึกไปนี่แบบลื่นๆหมดทุกข้างนี่ก็คิดว่าเป็นหลวง พ่อกันเลยนะครับเนี่ย เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้หลวงวัดคลองเขื่อนเนี่ย หลวงพ่อรอดวัดคลองเขื่อนเนี่ย เอาเบาๆนะครับเอาเบาๆ200นะครับ200พร้อมส่งนะครับสภาพใช้นะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นเม็ดข้าวเม่านะครับแต่ว่าเป็นพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ของ กุเขาเรียกกุวังหน้าอะไรหรือเปล่า ของทางพิจิตรแหละกุมหาธาตุผมเรียกผิดนะครับขออภัยนะครับ กุวังหน้าหรือกุมหาธาตุนี่แหละผม จะจำไม่ได้แล้ว เนี่ยเขาเรียกเม็ดข้าวเม่านะครับอย่างเงี้ย ก็จะคนละพิมพ์กับที่เมื่อวันก่อนที่ได้มานะครับเนี่ยอยู่ในตลับสีผึ้งนะครับก็แกะออกมา สีผึ้งนี้ก็แห้งเป็น ขี้ผงดำๆแล้วนะนี่ก็มา เอาน้ำอุ่นนะครับใช้น้ำอุ่น ล้างน้ำอุ่นปุ๊บก็ผิวเป็นแบบนี้นะครับ ว่าสีผึ้งมันต้องใช้น้ำอุ่นล้างนะครับ สวยๆนะครับสวยๆ ในสีผึ้งเนี่ยประมาทไม่ได้นะเวลาเหมามาเนี่ย ผมเคย เปิดออกมาเนี่ยแบบเจอพระขายได้1,000 กว่าบาทเลยนะครับ พระอะไรไม่รู้นาคปกอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว แล้วสีผึ้งผมก็ยังเก็บไว้ใช้อยู่ ใช้ยังไงก็ใช้ไว้บนหิ้งนะครับ ก็เป็นขึ้นเขียวๆเต็มสีผึ้งเลยนะครับ ก็ไม่ทราบที่เหมือนกัน อันนี้ผมเอา350นะครับ350พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นพระพุทธชินราชนะครับ พระพุทธชินราชนะครับ มีรอยแต่งตะไบนะครับเนี่ย เราก็จะมี เขาเรียกอะไรนะ ที่เขาไว้หล่อเป็นช่อชนวนเนี่ย ช่อชนวนแล้วก็ มีอกเรา ด้านล่างนะครับ พระพุทธชินราชแบบมีช่อชนวนมีอกเหลานูนออกมานะครับ มีช่อชนวนนะครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับไม่ค่อยเห็นแล้วก็ไม่ค่อยจะได้มานะครับแบบนี้ ไม่ค่อยเห็นแล้วก็ไม่ค่อยจะได้มานะครับ แบบนี้ผมเอาแบ่งปันนะครับผมเอาแบ่งปันนะครับ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทนะครับ ให้ดูเนื้อนะครับนี่ หล่อโบราณนะครับ เนื้อวันนะเหลืองอมเขียวนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ ช่องทางการติดต่อก็มีให้อยู่นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับหรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ